สวัสดีกอไก่ ไม่มีใครรู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้น เหมือนกับนางงามคนนี้ Vanessa Williams เธอไม่เคยคิดว่าตัวเองจะได้เป็นนางงาม และไม่คิดว่าเรื่องในอดีตจะตามมาทำลายอนาคตที่กำลังจะไปได้สวยของเธอ เรื่องอะไรและร้ายแรงขนาดไหนกัน ที่ทำให้ชีวิตของมิสอเมริกาที่น่าจะราบรื่นและสวยงามสะดุดล้มลงได้ แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วาเนสซ่าเกิดในครอบครัวนักดนตรี ทำให้ช่วงวัยเด็ก เธอมีโอกาสเรียนดนตรีหลากหลาย ทั้งฮอร์น เปียโน และไวโอลิน ยังไม่พอ เธอยังมีความสามารถเรื่องการร้องเพลง และการเต้นที่ไม่เป็นสองรองใครอีกด้วย ความหลงใหลในวงการบันเทิงค่อยๆก่อตัวขึ้นมา จนวาเนสซ่าตั้งเป้าไว้ว่าสักวันหนึ่ง เธอจะต้องโลดแล่นอยู่บนเวทีนี้ให้ได้ เห็นได้จากในหนังสือรุ่น เธอเขียนบอกตัวเองไว้ว่า จงทำตามความฝันแล้วพบกันที่บรอดเวย์ ความคิดเรื่องการเป็นนางงามแทบไม่ได้อยู่ในหัวของเธอเลย ซึ่งผิดวิสัยกับนางงามโดยทั่วไปที่มักจะวาดฝันและเตรียมตัวเตรียมใจกันมาทั้งชีวิต แต่แล้วเหตุการณ์ที่จะเปลี่ยนชีวิตเธอก็เกิดขึ้น สมัยเรียนอยู่มหาลัย ได้มีแมวมองมาชวนวาเนสซ่าแข่งมิสอเมริกา ตอนนั้นเธอลังเลอยู่นาน แต่พอมาคิดดู ถ้าแข่งแล้วชนะจะได้รับทุนเป็นเงินบำรุงขวัญ และเวทีนางงามก็อาจจะเป็นโอกาสที่ทำให้เธอเข้าวงการบันเทิงได้ง่ายขึ้น ทำให้วาเนสซ่าตัดสินใจเข้าร่วม เธอค่อยๆไต่เต้า คว้าชัยชนะบนเวทีที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ จนท้ายที่สุดได้เป็นตัวแทนจากรัฐนิวยอร์กไปแข่งมิสอเมริกา ถึงแม้จะเป็นการประกวดนางงามเวทีใหญ่ครั้งแรกในชีวิต แต่วาเนสซ่าก็ไม่มีท่าทีตื่นเต้นให้เห็นแม้แต่น้อย เธอแนะนำตัวเองอย่างมั่นใจ บอกให้ทุกคนรู้ถึงความฝันของเธอ นั่นคือการประสบความสำเร็จในอาชีพนักแสดงละครเวทีบรอดเวย์ วาเนสซ่ายังได้แสดงทัศนคติให้กรรมการเห็นด้วยว่า การศึกษาเป็นสิ่งสำคัญ พร้อมกับสนับสนุนให้มีโครงการด้านการศึกษาให้มากกว่านี้ เพื่อเป็นโอกาสให้กับเด็กๆ สำหรับการแสดงบนเวที แน่นอนว่าคนที่รักการร้องเพลงอย่างเธอ ได้สะกดคนดูด้วยเสียงร้องอันไพเราะด้วยเพลง Happy Days Are Here Again หน้าตาอันโดดเด่น ความสามารถที่เพียบพร้อม บวกกับคำพูดที่ฉะฉาน ทำให้ออร่าของเธอเปล่งประกาย ท้ายที่สุด ท่ามกลางสาวงามมากมาย Vanessa Williams วัย ยี่สิบ ปี ก็กลายเป็นชาวแอฟริกันอเมริกันคนแรก ที่คว้ามงกุฎมิสอเมริกามาครองได้สำเร็จ ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การประกวด ถึงตอนนี้ประตูเส้นทางสู่อาชีพนักแสดงและนักร้องที่ใฝ่ฝันได้เปิดออกแล้ว ซึ่งหลังจากได้ตำแหน่ง วาเนสซ่าก็ลาออกจากมหาวิทยาลัย เพื่อมุ่งทำหน้าที่มิสอเมริกาอย่างเต็มที่ ในเวลานั้น วาเนสซ่าเป็นหนึ่งในมิสอเมริกาที่ได้รับความนิยมมากที่สุดในประวัติศาสตร์การประกวด ด้วยเสน่ห์ที่น่าดึงดูด ความสามารถพิเศษ และการพูดจาของเธอ ทำให้เธอเป็นที่ชื่นชอบของเหล่าแฟนๆนางงามที่ติดตามการประกวดมาอย่างยาวนาน ถึงแม้ว่าความสำเร็จของเธอจะเป็นเรื่องที่น่ายินดี ในฐานะผู้หญิงผิวสีคนแรกที่ได้สวมมงกุฎมิสอเมริกา แต่สำหรับคนบางกลุ่ม มันกลายเป็นปัญหาของสีผิว เพราะวาเนสซ่าไม่ได้รับการยอมรับจากคนผิวขาวบางกลุ่ม ยิ่งไปกว่านั้น เธอยังถูกวิพากษ์วิจารณ์จากคนผิวสีบางกลุ่ม ที่พากันตั้งคำถามว่า เธอดำเพียงพอหรือไม่อีกด้วย ความสามารถที่เธอมีถูกมองข้ามไป เหลือเพียงแค่ว่า เธอไม่เหมาะสม เพราะเธอไม่ขาว แต่เธอก็ยังไม่ดำพอ เธออยู่ตรงกลาง และเธอไม่ถูกใจพวกเขา วาเนซ่าได้รับทั้งจดหมายด่า และขู่ฆ่าจากคนผิวขาวที่เกลียดคนผิวสี และจดหมายจากคนผิวดำที่บอกว่าคุณไม่ใช่คนดำจริงๆ เพราะคุณดูไม่ดำ การขู่ฆ่าทำให้ เอฟ บี ไอ ต้องมาคอยคุ้มครองเธอ และขบวนพาเหรดที่จัดขึ้นสำหรับเธอ ต้องเปลี่ยนจากการนั่งรถเปิดประทุนเหมือนที่นางงามคนอื่นๆทำกัน มาเป็นนั่งอยู่ในรถแทน ด้วยเหตุผลในเรื่องของความปลอดภัย สำหรับวาเนซ่าช่วงเวลานั้นเต็มไปด้วยความกดดันอันล้นหลาม แต่เหตุการณ์ที่กำลังจะพลิกชีวิตเธอแบบหน้ามือเป็นหลังเท้ากำลังจะเกิดขึ้น เพียงไม่กี่เดือนก่อนหน้าที่ในฐานะมิสอเมริกาของเธอจะสิ้นสุดลง วาเนซ่าได้รับแจ้งจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือว่านิตยสาร Penthouse เตรียมจะตีพิมพ์ภาพนูดของเธอ ทันทีที่ทราบข่าว หัวใจเธอก็ถึงกับตกไปอยู่ที่ตาตุ่ม เพราะย้อนไปเมื่อสองปีก่อน ตอนที่วาเนซ่าอายุ สิบเก้า ปี และก่อนหน้าที่จะเข้าสู่วงการนางงาม เธอเคยไปทำงานพิเศษเป็นผู้ช่วยช่างภาพ อยู่มาวันหนึ่ง ช่างภาพก็ชวนให้เธอมาเป็นนางแบบถ่ายภาพนูด ซึ่งวาเนซ่าคิดว่าเป็นโอกาสจึงตอบตกลงไป อย่างไรก็ตาม วาเนซ่าก็ไม่อนุญาตให้นำภาพพวกนี้ไปเผยแพร่ที่ไหนเด็ดขาด ซึ่งช่างภาพก็รับปากเธอเป็นสัญญาปากเปล่า ว่าจะมีแค่เขาและเธอเท่านั้นที่จะเห็นภาพพวกนี้ ต้องเรียกว่าในโลกของความเป็นจริง เราจะไว้ใจใครแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่ได้เลย เพราะท้ายที่สุด ช่างภาพคนนี้เกิดขัดสนด้านการเงิน ทำให้เขาต้องทำทุกวิถีทางเพื่อเอาตัวรอด โดยไม่สนว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง นั่นก็คือขายภาพนูดของวาเนซ่าให้กับนิตยสาร โดยสำนักพิมพ์แรกที่ช่างภาพคนนี้ติดต่อไปหา ก็คือนิตยสารชื่อดังอย่าง Playboy อย่างไรก็ตาม ทางบรรณาธิการของ Playboy ปฏิเสธที่จะตีพิมพ์ภาพนูดพวกนี้ เพราะมองว่าถ้าทำลงไป ความเสียหายอย่างประเมินค่าไม่ได้ จะตกไปอยู่ที่ตัวของผู้หญิงที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่คนหนึ่ง อย่างไรก็ตามก็มีกระแสข่าวออกมาว่า สาเหตุจริงๆที่นิตยสาร Playboy ไม่ยอมตีพิมพ์เป็นเพราะว่า หลายภาพเป็นภาพที่วาเนซ่าถ่ายนูดกับนางแบบสาวอีกคนหนึ่ง โดยโพสท่าแบบยั่วยวนอย่างมาก จนทางบรรณาธิการมองว่าคอนเทนต์พวกนี้เหมาะกับผู้อ่านที่เป็นเลสเบี้ยนมากกว่า ซึ่งไม่ใช่ฐานคนอ่านหลักของ Playboy หลังจากโดนปฏิเสธ ช่างภาพคนนี้เลยหันไปเสนอนิตยสาร Penthouse แทน ครั้งนี้วาเนซ่าไม่ได้โชคดีแบบครั้งที่แล้ว เพราะบรรณาธิการยอมเล่นด้วย ว่ากันว่ารายการนี้เรียกเงินจากสำนักพิมพ์ได้ไม่น้อยเลยทีเดียว พอเรื่องภาพนูดหลุดไปถึงหูสาธารณชน ก็กลายเป็นข่าว Talk of the Town ในทันที จากเรื่องอื้อฉาวนี้ทำให้กองประกวดเห็นว่าเธอไม่เหมาะสมกับตำแหน่งมิสอเมริกา แม้นภาพนั้นจะเป็นภาพในอดีต พวกเขาให้เวลาเวเนซ่า เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงในการประกาศสละตำแหน่งเอง ถ้าไม่อย่างนั้นจะโดนถอด ในตอนนั้นความเห็นของผู้คนแตกออกเป็นสองฝ่าย คนกลุ่มหนึ่งเห็นว่าวาเนซ่าควรจะลาออก เพราะทำให้ภาพลักษณ์มิสอเมริกาเสื่อมเสีย ในขณะที่อีกฝั่งเห็นว่าเธอไม่ต้องลาออกและให้อยู่สู้ต่อไป ต้องเรียกว่าเป็นสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกสำหรับวาเนซ่าจริงๆ เพราะในประวัติศาสตร์ยังไม่เคยมีนางงามคนไหนสละมงกุฎมิสอเมริกามาก่อน ถ้าเธอทำ เธอก็จะกลายเป็นทั้งนางงามแอฟริกันอเมริกันคนแรก และเป็นคนแรกที่ทิ้งมงกุฎกลางอากาศของเวทีนี้ จนแล้วจนรอดเมื่อไม่มีทางเลือกอื่น บวกกับแรงกดดันอย่างมหาศาลจากทางต้นสังกัด Vanessa Williams จึงประกาศลาออกจากตำแหน่งมิสอเมริกา พร้อมกับถูกตีตราจากสังคมว่าเป็นนางงามตกสวรรค์ มาถึงตรงนี้หลายคนอาจจะคิดว่าเส้นทางสู่บรอดเวย์ของเธอคงจะจบลงแล้ว เพราะต้องยอมรับว่าชื่อเสียงเธอตอนนั้นตกต่ำถึงขีดสุดจริงๆ แต่สำหรับเวเนซ่ามันกลับตรงกันข้าม เธอไม่ยอมให้ตัวเองล้มอยู่นาน เพราะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะไม่ยอมให้ชีวิตและความฝันของตัวเองจบอยู่แค่ตรงนี้ เธอเริ่มใหม่ เริ่มจากเก็บตัวเงียบ อดทนให้เรื่องอื้อฉาวนั้นผ่านไป โดยช่วงระหว่างนี้ เธอได้กำลังใจจากคุณพ่อคุณแม่และเพื่อนสนิท ว่ากันว่าพลังบวกพวกนี้เป็นปัจจัยสำคัญช่วยให้เธอผ่านพ้นสถานการณ์ที่ยากลำบากมาได้ หลังจากพายุฝนเริ่มซาลง เวเนซ่าจึงเริ่มออกตามความฝัน ถึงในช่วงแรกเธอจะโดนปฏิเสธงานอยู่หลายครั้ง เพราะหลายคนไม่อยากจะทำงานร่วมกับนางงามที่มีประวัติเสื่อมเสีย แต่เธอก็ไม่ย่อท้อ กัดฟันเดินหน้าชนกับปัญหา ท้ายที่สุด เธอมาลงหลักปักฐานกับการเป็นนักร้อง โดยหลายเพลงที่เธอร้องกลายมาเป็นเพลงฮิตติดอันดับ top chart หนึ่งในนั้นคือเพลง Save the Best for Last ที่ทุกวันนี้ถือเป็นเพลง signature ประจำตัวเธอไปแล้ว และสำหรับอีกเพลงที่พลาดไม่ได้ก็คือ Colors of the Wind ซึ่งเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์การ์ตูนดิสนีย์เรื่อง Pocahontas ที่เด็กยุค เก้าสิบ น่าจะคุ้นหูกันเป็นอย่างดี งานด้านการแสดงก็ไม่น้อยหน้า เพราะหลังจากอดทนพิสูจน์ตัวเองอยู่สักพักใหญ่ วาเนซ่าก็ได้มีโอกาสเปิดตัวและโลดแล่น ทั้งในซีรีส์กับในภาพยนตร์ฮอลลีวูดหลายเรื่อง รวมไปถึงทำตามความฝันได้ไปปรากฏตัวบนเวทีบรอดเวย์อีกด้วย ต้องเรียกว่าภายในเวลา สิบ กว่าปีหลังจากเรื่องเลวร้าย วาเนซ่าได้สร้างชีวิตขึ้นมาใหม่ด้วยสองมือและหนึ่งหัวใจที่ไม่เคยยอมแพ้ เธอไม่เพียงแค่ทิ้งเรื่องอื้อฉาวไว้ข้างหลังเท่านั้น แต่เธอลบมันทิ้งไปด้วยเพลงฮิตหลายต่อหลายเพลง ภาพยนตร์มากมาย และละครอีกหลายเรื่อง ทั้งบนจอทีวีและเวทีบรอดเวย์ เพราะเอาจริงๆแล้ว วาเนซ่าได้กลายเป็นหนึ่งในมิสอเมริกาที่ประสบความสำเร็จด้านวงการบันเทิงมากที่สุดคนหนึ่ง ซึ่งความสำเร็จของเธอเป็นเครื่องพิสูจน์แล้วว่า แม้นครั้งหนึ่ง เธอจะเคยเป็นนางงามตกอับ ที่กองประกวดไม่ยอมรับ เพียงเพราะภาพนูดในอดีตที่ถูกเผยแพร่โดยผู้ไม่หวังดี แต่ด้วยความอดทน ความพยายาม ความสามารถที่มี เธอก็สามารถประสบความสำเร็จได้ด้วยตัวเอง โดยไม่ต้องพึ่งชื่อเสียงของการเป็นนางงามแต่อย่างใด วาเนซ่าพูดเสมอว่า ความสำเร็จคือการแก้แค้นที่ดีที่สุด และเธอทำให้มันเกิดขึ้นได้จริง เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องราวของวาเนซ่า เธอทำให้เห็นว่าถ้าเราล้มแล้วตั้งใจลุกกลับขึ้นมาอีกครั้ง และพยายามอย่างเต็มที่ ก็จะสามารถฟันฝ่าอุปสรรคที่เกิดขึ้นได้ กอไก่กำลังสอง หวังว่าเรื่องราวของ Vanessa Williams จะเป็นกำลังใจให้กับคนที่กำลังท้อได้นะครับ ท้ายที่สุดนี้อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจของนางงามกันนะครับ